เฮ้ย อีหยังน่ะ อีหยังน่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ก็มากับหลานสองคนครับ มื้อนี้มาป่วนผู้หนึ่งนี่ หัวอีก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 อยู่นี่ มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ ซั่วข้าวปุ้น ถาดใหญ่ๆ ครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นหมกอันนั้นนะครับ
หมกปลา
แม่นหมกปลาดอก
หมกไก่
หมกไก่ครับ หมกไก่มาแกล้มนำ แล้วก็ผักเฮาหลายอย่างครับ มาครับ มาพี่น้อง มื้อนี้มาใส่นำกัน บรรยากาศอยู่คูสาเถียงนา บรรยากาศดีๆ ครับ
มา มา
เอา เด็กน้อย
กินจั่งใดล่ะ
กินจั่งใดก็ซดใส่ปากเลย
กินผักขาบ่เป็น
โอ้ย
เอา กินอันนี้
กูจะกินอันนี้ไหม
กินอันนี้ไหม นี่ล่ะ เขาให้ตักแบบนี้ คนจน
คนรวยตักไหนบัดนี้
กะตักเป็นแบบนี้ตั๊ว กะตักเบิดถ้วยนี่ตั๊ว
บ่ จักแม่นเว้าอีหยังครับ ผู้น้อยๆ เว้าตั้งแต่พู้นน่ะ ตั้งแต่มาฮอด
กินซะบ่นี่บักพริกนี่
กินตั๊ว กล้ากิน
เผ็ดนี่ฮากเลยเด้
เจ้าบ่ท่อมือหันดอก เจ้าบ่เห็นกินซื่อมือ มันกินผัดกะเพรา
ครับ หูบเลย
เป็นจั่งใดฟิล์ม
แซ่บ
นี่เด้อครับ
ยังนี่ฟิล์ม
บักแตง
กินมึงดู
บ่ตายดอก บ่แม่นบักพริก
มันก็ลองบักพริกง่ายๆ โคตรเผ็ด
มาเด้อ
อะไรครับ
โอ้ย
อันนี้ของว่าเจ๊ฟิล์ม
บรรยากาศก็ดีดีครับ นั่งกินข้างสา ข้างคูสา
บ่อยากกินผักเลย
เบิ่งครับจาน เท่บ่ครับ
ไอ้ฟิล์มนี่เด้จานลูกคุม หยิบเอาเถอะแม่ บ้านผู้ใดพาใส่อันนั้น มาเป็นจาน
เว้าดูดูครับพี่น้อง ยังขยันเว้า จักเว้าอีหยัง แต่มาสายเล็กหน่อยเนาะครับ กินมันดู กินเนี่ยเด้อ
ก็ได้
ขอบคุณครับ
ช่องคือคำเลย
<laughs> เอาญาติกัน
อันนี้สองว่า
บ่
เอา บ่
กินผักขาบ่ หน่อยใส่กันแล้ว
ไงครับคุณ
กินลงไปปลาพุ่น
อันนี้พูดเรื่องเปล่า
พอ
พูดเลยอะ โทษ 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 โทษหาแจ็คไม่คม
เป็นฟัน มาครับ มาครับ
รดน้ำก่อนนะ อุ้ย
กินน้ำสองกูว่ามึงนี่
เผ็ดปะวะ
บ่
เอา
อันนี้มันส่วนมึง
สอนบ้านจวงสอนกูจังเลย
อันนี้มันส่วนกู มา
มาครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ
หมกปลาไปหรือเปล่า
แถวว่อง
ลืมเอาไปโรงเรียนบ่ เลิกเรียนออกมาหั่น
ฮะ มาครับ มากินน้ำ
ตัวหุ่มนี่ เออ วันนี้ซองบกม ลืม
หลงของอ้ายก็
หลงซื่อเบิดซื่อเลยเด้อ ร่วงกันเป็นหัวตกตกบกม
มาเด้อพี่น้อง กินแซ่บๆ นำกัน
บ่แล้วล่ะ ไก่
มันได้ตอนขาวๆ นี่
ฮะ
ไปกิน
อันใด
นี่เด้ อีหยังหั่น ตอนนี้ ตอนไก่คือตอนอีหยัง
ไป อันนี้ มันบ่แม่นตอนไก่
มันเป็นคอไก่
ฮะ
มันเป็นคอไก่
คอไก่
คอไก่น่ะ ยำเข้าไปมันจะดังกึบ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 เนี่ย บ่สักมันดังกึบเลย
ยัง ยังเหรอ
ตัวน้องว่าคอไก่ มันเป็นหัวปี มันเป็นปีกล้วย
กินเสย
เออ แซ่บบ่
แซ่บ นี่จะว่าปีกล้วย ปีกล้วยเยอะๆ พิมพ์
ไอ้หวานมันแซ่บ มันก็แซ่บนั่นตัว สุดยอดเลยเห็นบ่
บักแตงเกินเบิด ผู้ใดกินบักแตงนี่
ข้อย
ลุงลุงลุงตอนนี้ลุงไปหาหอยดิ
บ่
เบียดเปียกก็ไปหาหอย
ลงไปโลดเว้ยสิลง ว่าสิลงบ่
โอ้ยลงตัวฟังคุณแม่
ลงต่อฟังบ่ โดดลงรถแล้ว
ให้มีหอยหลายมันตัว
บ่อย่างนี้ล่ะ
ว่าอย่างนี้ล่ะ
มาดีครับ
มันนี่ครับ
เก็บบักแข้งเก็บบักหอยแข่งกัน
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินนี่เบิดกัน เบิดนี่ก็ไปได้เดียว
ไปแซ่
เล็ดน้ำ
ไปเก็บหมากบัวมากินบ่
เอ๊ะ หิว
เบิดเป็นที่เรียบร้อยครับมื้อนี้ ซั่วข้าวปุ้น เผ็ดว่าเล็กน้อยสิกินนำบ่ได้กินนำได้เสย กะฝากไปเพียงเท่านี้นะครับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับกะคลิปหน้ารอชมนะครับว่าสิเป็นเมนูหยังนะครับกะมื้อนี้กล่าวลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เฮ้ย เอาแต่ว่าตอนนั้นแม่เอามาเก็บ
ไม่เห็นแม่ยังเนาะไอ้เปี้ยงออกมาน่ะ
อิหยัง
น่ะ
มันอยู่ไกลบ่ซั่นน่ะคือบ่อ้อมไปทางพุ่น
เอ้ยเหรอ มันลอยมาที่ว่า วันมันตอนนั้น
ในร้านเก็บหมากบัวครับ
อวม
บ้าบ่
ไอ้ฟิล์มเฟียวบ่เนี่ยไอ้ฟิล์ม
กินอยู่ข้างสาเฮาบรรยากาศดีดี
ได้ไหม
มีลูกน้องไปเก็บซากแล้ว
โอ้โห
มา ยังลงมายังลงมา
มันจะเหยียบหอยได้ล่ะ ไปเอาไปเอาไปเอาแล้วก็ขึ้นมาเร็ว
ไป
ตรงไหน
ว่าเลยเหยียบที่เหนียว
ตรงไหน
น่ะ อ๋อ เอาวะ
<laughs> ไปดึงใจอายยัง
เอา
เอามาสองอันที่อยู่ใกล้ๆกันน่ะนะ เออนั่นแหละเรากินมาโหลดมานี่
ไอ้ฟิล์มมันเจอป่ะนะ
เฮ้ยอีหยังน่ะอีหยังน่ะอุ้ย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  เอาครับขอบคุณที่ติดตามเราชมเด้อครับผมครับ
เดี๋ยวมึง